สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูจันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจันมีกิจกรรมนะคะ ออกกำลังกายนะคะ พาเด็กๆออกกำลังกายตอนเช้าก่อนเรียนออนไลน์นะคะให้เด็กๆลุกยืนขึ้นเลยค่ะ แล้วทำไปพร้อมกับคุณครูจันนะคะ ท่าแรกค่ะเด็กๆให้เด็กๆยกมือขึ้นมานะคะ จับที่หัวไหล่นะคะ และเราหมุนหัวไหล่ไปพร้อมๆกัน10 ครั้งค่ะเด็กๆช่วยกันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปค่ะเด็กๆจับเอวนะคะ เราหมุนเอวไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่3ท่าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆจับที่หัวเข่านะคะ หมุนหัวเข่าพร้อมกันนะคะ10 ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูจันจะมาสอนนะคะ ในหน่วยที่ 21 นะคะ เกี่ยวกับอวกาศนะคะ ในเรื่องสุดท้ายเลยก็คือเรื่องที่ 5 ยานอวกาศค่ะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะยานอวกาศเป็นแบบไหนนะ นี่ค่ะเด็กๆ ยานอวกาศนะคะ เป็นยานลำใหญ่ๆเลยค่ะ ขึ้นไปบนพื้นผิวโลกนะคะ เพื่อไปสำรวจด้านบนนะคะ เรามาดูกันว่าบนยานอวกาศมีอะไรบ้างคะเด็กๆมีดวงดาวค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ดวงดาวระยิบระยับนะคะ บนท้องฟ้านะคะ ที่เด็กๆเคยเห็นนะคะ ต่อมาค่ะ บนยานอวกาศก็จะมีนักบินอวกาศใช่ไหมคะ คอยขับเครื่องยานอวกาศนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นจรวดค่ะเด็กๆมีจรวดนะคะ ออกไปสำรวจพื้นผิวโลกข้างนอกนะคะ แล้วก็มีดวงจันทร์ และก็มี ดาวตกด้วยค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นดาวตกกันหรือเปล่าคะ ทีนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็มีชุดบันทึกร่องรอยนะคะ การเรียนรู้นะคะ ในหน้าที่ 54 นะคะ 55 นะคะ และ ในชุด กิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์นะคะใน หน้าที่ 99 นะคะเด็กๆ และมีอีกนะคะเด็กๆ ในใบงานของคุณครูจันจะเยอะนิดนึงนะคะให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆฝึกทำไปได้นะคะ ในชุดเสริมสร้างทักษะนะคะ หน้าที่ 53 ถึง 55 ค่ะเด็กๆใครทำเสร็จแล้วก็ส่งไลน์มาให้คุณครูได้ตรวจกันได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูจันขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย